ผมอยากจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังครับ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแถวบ้านผมเอง ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ไม่ไกลจากตัวอำเภอมากนัก แต่พอตกกลางคืนแล้ว บรรยากาศมันจะเปลี่ยนไปเป็นคนละโลกกับตอนกลางวันเลยครับ เรื่องนี้มันเกี่ยวกับบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ท้ายซอยบ้านผม เป็นบ้านไม้สองชั้นเก่าๆ สไตล์ชาวบ้านทั่วไปนี่แหละครับ ยกพื้นสูง ใต้ถุนโล่ง แต่ตอนนี้หญ้าขึ้นรกทึบไปหมดแล้ว เจ้าของเดิมแกย้ายไปอยู่กรุงเทพกันหมด น่าจะเกือบ 10 ปีได้ละมั้งครับ ที่บ้านหลังนี้ถูกทิ้งไว้เฉยๆ ไม่มีใครเข้ามาดูแล ปกติซอยบ้านผมมันเป็นซอยตันครับ ถ้าจะเข้าบ้านผมต้องเดินผ่านบ้านร้างหลังนี้ก่อน ถึงจะเลี้ยวเข้าบ้านผมได้ คนในซอยเขาก็ใช้ชีวิตกันปกติ ไม่ได้มีเรื่องเล่าผีสางอะไรให้น่ากลัวหรอกครับในตอนแรก จนกระทั่งช่วงหน้าหนาวเมื่อปีก่อน คืนนั้นผมนั่งดื่มสังสรรค์กับเพื่อนบ้านอยู่หน้าปากซอยจนดึก ประมาณสัก5 ทุ่มได้ อากาศมันเย็นๆ ลมพัดแรง ผมก็ขอตัวเดินกลับบ้านคนเดียว ระยะทางจากปากซอยมาท้ายซอยมันไม่ได้ไกลมาก ไฟทางก็มีบ้างไม่มีบ้าง ติดติดดับดับๆตามประสาบ้านนอก พอเดินมาใกล้ถึงช่วงที่ตั้งของบ้านไม้หลังนั้น บรรยากาศมันแปลกไปครับ มันเงียบ เงียบแบบผิดปกติ เสียงจิ้งหรีดที่ร้องระงมเมื่อกี้ จู่ๆก็เงียบกริบ เหมือนมีใครไปปิดสวิตช์มัน สิ่งที่ได้ยินแทนคือเสียงลมที่พัดสังกะสีหลังคาบ้านหลังนั้นดังแกรก แกรก เป็นจังหวะ ผมพยายามไม่คิดอะไร เดินก้มหน้าก้มตาจะรีบผ่านไป แต่จังหวะที่เดินผ่านรั้วไม้ไผ่ผุๆของบ้านหลังนั้น จมูกผมก็ได้กลิ่น มันไม่ใช่กลิ่นเน่าหรือกลิ่นซากสัตว์นะครับ แต่มันเป็นกลิ่นเหม็นอับ เหมือนกลิ่นเสื้อผ้าเก่าที่ถูกเก็บไว้ในตู้ไม้นานๆ ผสมกับกลิ่นดินชื้นๆ ลอยมาแตะจมูกชัดมาก ทั้งที่ลมพัดมาจากทางอื่น ด้วยความสงสัยหรืออะไรดลใจก็ไม่รู้ ผมเผลอเงยหน้ามองขึ้นไปบนชั้นสองของบ้าน หน้าต่างบานนั้น บานที่หันหน้าออกมาทางถนน ปกติมันจะปิดตายอยู่ แต่คืนนั้นบานพับมันคงหลุดมั้งครับ มันแง้มเปิดออกมานิดหนึ่งทำให้เห็นความมืดมิดภายในบ้าน วินาทีนั้น ผมเห็นเหมือนมีเงาอะไรบางอย่าง ยืนอยู่หลังหน้าต่างบานนั้น มันไม่ชัดนะครับ ไม่เห็นเป็นหน้าเป็นตา ไม่เห็นแขนขา แต่มันเป็นก้อนความมืดที่เข้มกว่าความมืดรอบๆ ดูทรงแล้วเหมือนคนยืนนิ่งๆ มองลอดช่องหน้าต่างลงมา ผมชะงักฝ่าเท้าไปนิดหนึ่ง ใจเต้นแรงขึ้นมาทันที พยายามเพ่งดูอีกทีว่าเป็นเงาต้นไม้พาดทับอยู่หรือเปล่า แต่แถวนั้นไม่มีต้นไม้สูงขนาดนั้น และที่สำคัญ เงาต้นไม้มันต้องไหวตามลมครับ แต่เงาที่ผมเห็น มันนิ่งสนิท ทันใดนั้น หมาของป้าข้างบ้านที่ปกติจะนอนขี้เกียจอยู่ใต้ถุน ก็ลุกขึ้นมาเห่ากรรโชก เสียงมันไม่ได้เห่าคนแปลกหน้าครับ แต่มันเห่าแบบถอยหลัง เห่าไปครางไป เหมือนมันกลัวอะไรสักอย่าง หางจุกตูดวิ่งหนีเข้าไปในบ้าน เสียงหมาเห่าทำเอาผมสะดุ้งสุดตัว ผมตัดสินใจไม่ดูต่อ รีบสาวเท้าเดินจ้ำอ้าวผ่านจุดนั้นไปทันที โดยไม่หันกลับไปมอง พยายามบอกตัวเองว่าตาฝาด พอเดินพ้นมาถึงหน้าบ้านตัวเอง ผมเจอลุงพล แกเป็นคนแก่ในซอยที่ชอบออกมานั่งสูบยาเส้นตอนดึกๆ แกยืนเกาะรั้วมองไปทางบ้านร้างหลังนั้นอยู่ก่อนแล้ว แกเห็นผมเดินหน้าตื่นมา แกก็ไม่ได้ทักทายอะไร แต่แกพูดขึ้นมาลอยๆ ด้วยเสียงเรียบๆว่า เอ็งเห็นเหมือนกันใช่ไหม ผมหันไปมองหน้าลุงพล แกไม่ได้มองผมครับ สายตาแกจับจ้องไปที่หน้าต่างชั้นสองของบ้านหลังนั้น ที่ซึ่งผมเพิ่งเดินผ่านมา คืนนั้นผมรีบเข้าบ้าน ล็อกประตูแน่นๆ พยายามข่มตานอน แต่เสียงหมาในซอยมันยังเห่ารับกันเป็นทอดๆ ไม่หยุดเลย และสิ่งที่ลุงพลทัก มันทำให้ผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่า สิ่งที่เห็นเมื่อกี้ มันคือตาฝาดจริงหรือเปล่า และนั่นเป็นแค่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวแปลกๆ ในซอยบ้านผมครับ
จากคืนนั้นที่ลุงพลทักผม ความรู้สึกเวลาเดินผ่านบ้านหลังนั้นก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลยครับ เช้าวันต่อมา ผมแกล้งเดินผ่านบ้านหลังนั้นตอนมีแสงแดด เพื่อเช็คให้แน่ใจว่าเมื่อคืนผมตาฝาดไปเองหรือเปล่า หน้าต่างบานที่ผมเห็นว่ามันแง้มเปิดอยู่ ตอนนี้มันปิดสนิทครับ ปิดสนิทเหมือนไม่เคยมีใครไปยุ่งกับมัน ผมพยายามมองหาเศษไม้ หรือรอยแตกที่อาจจะทำให้ลมพัดจนมันเปิดออกเองได้ แต่ดูจากสภาพสลักไม้เก่าๆนั่นแล้ว ถ้ามันปิดอยู่ มันไม่น่าจะเปิดออกได้ง่ายๆ โดยไม่มีคนไปดึงจากข้างใน ผมเก็บความสงสัยไว้ จนช่วงบ่ายเห็นลุงพลนั่งสานแหอยู่ใต้ถุนบ้าน แกเป็นคนเงียบๆครับ ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร ผมเลยเดินเข้าไปหา กะว่าจะถามเรื่องเมื่อคืนให้รู้ความ ลุงพล เมื่อคืนที่ลุงถามผม ลุงเห็นอะไรเหรอครับ ผมถามแบบหยั่งเชิง ลุงพลแกหยุดมือที่กำลังสานแห เงยหน้ามองผมด้วยสายตาที่บอกไม่ถูก แกเงียบไปพักหนึ่ง ก่อนจะหยิบยาเส้นขึ้นมามวนช้าๆ มันไม่ใช่แค่เมื่อคืนหรอก ลุงพลพูดเสียงเบา เหมือนกลัวใครจะได้ยิน ช่วงหลังๆมาเนี่ยข้าเห็นบ่อยขึ้น บางทีเห็นเป็นแสงไฟสลัวๆ เหมือนคนถือตะเกียงเดินไปมาในบ้าน ทั้งที่บ้านนั้นไม่มีไฟฟ้ามาเป็น10 ปีแล้ว ผมฟังแล้วขนลุกซู่ แกเล่าต่อว่าบางวันแกเห็นยายบุญ ยายบุญแกเป็นเจ้าของบ้านเก่าที่เสียไปนานก่อนที่ลูกหลานจะย้ายออกไป ลุงพลบอกว่าแกไม่ได้เห็นเป็นผียืนแลบลิ้นปลิ้นตาหรอกนะ แต่แกเห็นเหมือนคนแก่หลังค่อมๆ เดินเก็บผ้าอยู่ที่ชานบ้านตอนโพล้เพล้ พอขยี้ตาดูอีกทีก็ไม่มีใคร ที่น่าแปลกคือไม่ใช่แค่ลุงพลที่เห็นครับ ชาวบ้านคนอื่นเริ่มพูดกันหนาหูขึ้น เรื่องพฤติกรรมแปลกๆของไอ้จ่อย ไอ้จ่อยมันเป็นคนสติไม่ค่อยดีในหมู่บ้านครับ ปกติมันจะเดินขอข้าวชาวบ้านกินไปเรื่อย แต่มันมีนิสัยประหลาดอย่างหนึ่งคือ มันไม่เคยเดินผ่านซอยบ้านผมเลย มันจะอ้อมไปอีกทาง แม้ว่าทางนั้นจะไกลกว่ามาก มีวันหนึ่งช่วงเย็นๆ ผมเห็นไอ้จ่อยมันมายืนหยุดอยู่ตรงหัวซอย มันจ้องเขม็งไปทางบ้านไม้หลังนั้น หน้าตามันดูหวาดกลัว ปากก็พึมพำอะไรบางอย่างที่ผมฟังไม่รู้เรื่อง ผมเลยลองเดินเข้าไปใกล้ๆ ได้ยินมันพูดซ้ำๆว่า เขาหิว เขาเรียกเข้าไปกินข้าว เขาไม่อยากให้อยู่ข้างนอก ผมถามมันว่าใครเรียก มันไม่ตอบครับ แต่มันชี้มือสั่นๆไปที่บ้านร้างหลังนั้น แล้วมันก็รีบวิ่งหนีไปเลย เรื่องมันเริ่มจะหนักขึ้นตอนช่วงกลางสัปดาห์ครับ มีข่าวลือว่ามีหัวขโมยจากต่างถิ่นแอบเข้าไปในบ้านหลังนั้นกลางดึก หวังจะขโมยพวกไม้เก่า หรือของมีค่าที่อาจจะหลงเหลืออยู่ ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าเห็นคนสองคนปีนเข้าไปทางใต้ถุนบ้าน แต่เชื่อไหมครับ ไม่ถึง 10 นาทีสองคนนั้นวิ่งป่าราบออกมาจากบ้าน ทิ้งเครื่องมือ ทิ้งย่ามไว้กระจัดกระจาย หนึ่งในนั้นถึงกับฉี่ราดกางเกง วิ่งไปล้มลุกคลุกคลานอยู่กลางถนน วันต่อมาตำรวจมาคุมตัวไปสอบสวน ผมแอบไปฟังเขาคุยกัน ขโมยคนหนึ่งบอกว่าไม่ได้เจอผีแบบที่ในหนังเขาทำกันหรอก แต่มันเล่าว่าพอขึ้นไปบนชั้นสองบรรยากาศมันหนักอึ้งจนหายใจไม่ออก แล้วอยู่ดีๆ ก็มีเสียงคนกระซิบข้างหู เป็นเสียงแก่ๆแหบๆ พูดว่า มาทำไม ยังไม่ถึงเวลา ที่น่ากลัวกว่าเสียงคือกลิ่นครับ ขโมยคนนั้นบอกว่ามันได้กลิ่นเหมือนเนื้อเน่า ผสมกับกลิ่นน้ำอบไทยที่ฉุนจนเวียนหัว และพอมันส่องไฟฉายไปที่มุมห้อง แสงไฟมันไปกระทบกับอะไรบางอย่าง ที่เป็นเงาดำๆนั่งยองๆอยู่บนขือบ้าน แต่มันบอกว่าเงานั้นไม่มีหัวครับ หลังจากเหตุการณ์ขโมยเข้าบ้าน บรรยากาศในซอยบ้านผมก็ยิ่งอึมครึมเข้าไปใหญ่ ทุกคนเริ่มปิดบ้านเร็วขึ้น ลุงพลที่เคยออกมานั่งสูบยาก็เริ่มเก็บตัวเงียบ จนกระทั่งคืนวันศุกร์ครับ คืนนั้นฝนตกปรอยๆ ผมกำลังจะเข้านอน จู่ๆก็ได้ยินเสียงตึง แรงมาจากทางซอยบ้านร้าง เสียงเหมือนมีของหนักๆตกลงมาจากที่สูง ผมชั่งใจอยู่นานว่าจะออกไปดูดีไหม ใจหนึ่งก็กลัว อีกใจก็นึกถึงความปลอดภัยของเพื่อนบ้าน ผมเลยตัดสินใจคว้าไฟฉาย เดินออกไปดูที่หน้าบ้าน แสงไฟฉายของผมสาดไปที่ถนนหน้าบ้านร้างหลังนั้น และสิ่งที่ผมเห็นกองอยู่บนถนนกลางสายฝน มันทำให้ผมถึงกับเข่าอ่อน
พอมือผมสั่น แสงไฟฉายมันก็ส่ายไปมาวูบวาบ ใจผมเต้นระรัวจนแทบจะหลุดออกมา สิ่งที่กองอยู่กลางถนนห่างออกไปไม่กี่เมตรในตอนแรก ผมมองดูเหมือนกระสอบข้าวสารเก่าๆ แต่พอเดินเข้าไปใกล้ขึ้นอีกนิด แสงไฟก็จับไปโดนสิ่งที่ดูเหมือนผ้าถุงครับ มันเป็นผ้าถุงลายโบราณ สีซีดจนแทบจะเป็นสีขาวหม่น กองพะเนินอยู่บนถนนหน้าบ้านร้างหลังนั้น ผมยืนแข็งทื่อ พยายามมองหาว่ามันหล่นมาจากไหน แต่พอเงยหน้าดูที่ชานบ้านชั้นสอง หน้าต่างบานเดิมนั้นเปิดอ้าออกกว้างที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมา เหมือนมีคนจงใจผลักมันออก ผมตัดสินใจรวบรวมความกล้า เดินเข้าไปดูใกล้ๆว่ามันคืออะไรกันแน่ เพราะถ้าเป็นคนตกลงมาจริงๆ ผมคงต้องรีบตามคนมาช่วย แต่พอไปถึงระยะที่แสงไฟฉายสว่างพอ สิ่งที่ผมเห็นกลับไม่ใช่คนครับ มันคือหุ่นไม้ขนาดเท่าตัวคนจริง แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าเก่าๆที่ดูเหมือนชุดของคนแก่สมัยก่อน มีผ้าถุงผืนนั้นพันรอบตัว หุ่นทำจากไม้ที่ดูเหมือนผุพังจนดำคล้ำ แขนข้างหนึ่งหักพับผิดรูป แต่ที่ทำให้ผมใจหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่ม คือตรงส่วนหัวของหุ่นตัวนั้นครับ มันไม่มี ผมยืนงงและเริ่มหวาดระแวง หุ่นตัวนี้มาจากไหน ในบ้านร้างหลังนั้นมีหุ่นแบบนี้ด้วยเหรอ แล้วใครจะโยนมันลงมาตอนเที่ยงคืนแบบนี้ ในขณะที่ฝนตกปรอยๆ ในใจผมตอนนั้นคิดไปถึงพวกขโมยที่เคยเข้าไป แต่ขโมยพวกนั้นถูกตำรวจจับไปหมดแล้วนี่นา เฮ้ย ใครน่ะ ผมตะโกนถามเข้าไปในบ้านร้าง เสียงผมสั่นจนฟังดูประหลาด ไม่มีเสียงตอบกลับครับ มีแต่เสียงฝนกระทบหลังคาสังกะสี ผมยืนลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะค่อยๆส่องไฟฉายขึ้นไปที่ชั้นสองอีกรอบ คราวนี้ผมเห็นอะไรบางอย่างที่หน้าต่าง คราวนี้ไม่ใช่เงาคนครับ แต่มันคือมือ ผมเห็นมือเหี่ยวๆ สีซีดเหมือนกระดาษ ค่อยๆ เอื้อมออกมาจากความมืดข้างในหน้าต่าง แล้วจับที่ขอบหน้าต่างไม้เอาไว้แน่น ผมเห็นเล็บมือที่เป็นสีดำคล้ำ มือข้างนั้นไม่ได้สั่น แต่มันค่อยๆ ดึงบานหน้าต่างปิดลงช้าๆ เอียด เสียงไม้เสียดสีกันดังบาดหูท่ามกลางความเงียบ ผมไม่รอช้าแล้วครับ ผมทิ้งทุกอย่างแล้ววิ่งกลับเข้าบ้านทันที ล็อกกลอนทุกตัวที่มี นอนคลุมโปงทั้งที่เหงื่อท่วมตัว ใจมันวนเวียนอยู่กับภาพมือนั้น มือที่มันดูไม่เหมือนมือคนเป็นๆเลยสักนิด เช้าวันรุ่งขึ้น ผมรีบออกไปดูที่จุดเดิม กะว่าจะเอาหุ่นตัวนั้นไปทิ้งหรือเผาซะ เพราะมันดูไม่เป็นมงคลเอาเสียเลย แต่เชื่อไหมครับ ถนนตรงนั้นว่างเปล่า ไม่มีหุ่นไม้ ไม่มีผ้าถุง ไม่มีแม้แต่รอยเปียกชื้นที่ควรจะมีรอยน้ำจากหุ่นที่ตกลงมาท่ามกลางฝน ผมเดินไปถามป้าที่ขายของชำถัดไปสองบ้าน แกบอกแกออกมากวาดถนนตั้งแต่ตี 5ก็ไม่เห็นมีอะไรกองอยู่เลย ผมเริ่มสับสนจนอยากจะบ้า หรือว่าผมจะหลอนไปเองเพราะเรื่องที่ลุงพลเล่า แต่ผมมั่นใจว่าผมเห็นมือนั่นชัดๆ ตอนสายๆ ผมเห็นคนแปลกหน้าใส่ชุดดำสองสามคน เดินเข้าไปในบ้านหลังนั้นพร้อมกับทนาย หรือใครสักคนที่ใส่สูทดูดี ผมเลยแกล้งเดินเข้าไปเนียนๆ ทำเป็นถามไถ่ จนได้ความว่าลูกหลานของเจ้าของบ้านติดต่อขอขายบ้านได้แล้ว และวันนี้คนซื้อจะมาสำรวจพื้นที่ ผมเลยลองถามเขาดูว่า ข้างบนมีของเก่าเยอะไหมครับ เห็นเมื่อคืนเหมือนมีคนโยนอะไรลงมา หนึ่งในคนงานที่เข้าไปสำรวจ เดินลงมาด้วยหน้าตาซีดเผือด เขาถือผ้าถุงสีซีดผืนเดียวกับที่ผมเห็นเมื่อคืนลงมาด้วย เขาบอกกับทนายเสียงสั่นว่า ในบ้านไม่มีเฟอร์นิเจอร์เลยครับพี่ มีแต่ห้องเปล่าเลย แต่ที่กลางห้องโถงชั้นสอง ผมเจอผ้าถุงผืนนี้วางกองอยู่หน้ากระจกเงาบานใหญ่ แล้วที่กระจกมันมีรอยเหมือนมือคนปั่นอยู่เต็มไปหมดเลยครับ ทนายขมวดคิ้วแล้วถามว่า รอยมือเด็กเหรอครับ คนงานส่ายหน้าช้าๆ พลางชูมือตัวเองขึ้นมาเปรียบเทียบ ไม่ใช่ครับพี่ มันเป็นรอยมือคนแก่ที่ยาวผิดปกติ และที่สำคัญ รอยมือนั้นมันอยู่ข้างในกระจกครับ
หลังจากวันที่ทนายกับคนงานเข้ามาดูบ้าน ข่าวเรื่องรอยมือในกระจกก็กระจายไปทั่วซอยครับ ชาวบ้านเริ่มวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆ นานา บ้างก็ว่าเจ้าที่แรง บ้างก็ว่ายายบุญแกยังห่วงบ้าน แต่ที่น่าแปลกคือ หลังจากวันนั้นเพียง2 วัน รถเครนกับเครื่องจักรขนาดเล็กก็ถูกส่งเข้ามาที่ท้ายซอยทันที คนซื้อคนใหม่เขาไม่รอช้าครับ เขาจะรื้อบ้านไม้หลังนี้ทิ้ง เพื่อปรับที่ดินทำเป็นโกดังเก็บของ เช้าวันที่เริ่มรื้อบ้าน บรรยากาศมันอึมครึมอย่างบอกไม่ถูกครับ ท้องฟ้าครึ้มเหมือนฝนจะตก แต่ก็ไม่ตก ลมกระโชกแรงเป็นพักๆ ผมกับลุงพลยืนดูอยู่ห่างๆตรงรั้วบ้านลุงพล คนงานเริ่มใช้ชะแลงงัดไม้ฝาบ้านชั้นล่างออก เสียงไม้ลั่นเปรี้ย เปรี้ย ดังสนั่นไปทั้งซอย แต่พอเริ่มรื้อไปได้ไม่นาน งานก็ต้องหยุดชะงักครับ จู่ๆคนงานที่ทำหน้าที่คุมเครื่องจักรเกิดหน้ามืดกระทันหัน ร่วงลงจากที่นั่งลงมาฟุบกับพื้นเฉยๆ เพื่อนคนงานต้องรีบมาหามตัวออกไปพัก แต่ที่ทำให้ทุกคนขนลุกคือคำพูดของคนงานคนนั้นตอนที่เริ่มได้สติ แกบอกว่าตอนที่กำลังจะเอาแขนเหล็กกระแทกเสาเอก แกเห็นใครบางคนนั่งอยู่บนขื่อบ้านข้างบน แกนั่งยองๆมองลงมา ใส่เสื้อคอกระแชสีขาวหม่นๆ หน้าแกเหี่ยวจนมองไม่เห็นตา แต่ที่แน่ๆคือ แกส่ายหัวช้าๆ เหมือนบอกว่าไม่ให้ทำ คนงานคนนั้นเล่าไปมือสั่นไป แต่หัวหน้าคนงานไม่ฟังครับ เขาถือว่ารับเงินมาแล้วต้องทำให้เสร็จ เขาเลยขึ้นไปคุมเอง คราวนี้พอเริ่มรื้อไม้พื้นชั้นสองออกมาได้บางส่วน สิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นไม้ก็ทำเอาทุกคนต้องหยุดมืออีกครั้ง มันไม่ใช่ทองหรือสมบัติครับ แต่มันคือเส้นผม เส้นผมจำนวนมหาศาล มัดเป็นกระจุกกระจุก ยัดอยู่ตามช่องว่างระหว่างคานไม้ชั้นหนึ่งกับพื้นชั้นสอง เส้นผมเหล่านั้นดูแห้งกรัง บางกระจุกมีเศษผ้าถุงซีดๆพันอยู่ด้วย และที่น่าสะอิดสะเอียนคือกลิ่นครับ กลิ่นที่ผมเคยได้ยินตอนกลางคืน กลิ่นอับผสมกลิ่นดินชื้นๆ คราวนี้มันรุนแรงขึ้นเป็นร้อยเท่า จนคนงานบางคนถึงกับอาเจียนออกมา
ใครมันเอาผมมาไว้ใต้พื้นบ้านเยอะขนาดนี้วะ หัวหน้าคนงานสบถแต่สีหน้าเขาเริ่มไม่ดีแล้ว ลุงพลที่ยืนอยู่กับผมจู่ๆก็พูดขึ้นมาเบาๆว่า สมัยก่อนยายบุญแกเป็นคนรับขวัญคน แล้วก็มีความเชื่อเรื่องการเก็บเส้นผมคนตายเพื่อต่ออายุเจ้าของบ้าน ข้าเคยได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่เล่ากันมา แต่ไม่นึกว่าแกจะทำจริง ๆ พอลุงพลพูดจบ ลมก็พัดแรงขึ้นมาทันทีจนฝุ่นตลบ ผมสังเกตเห็นว่าที่ชั้นสองของบ้าน ตรงมุมห้องที่ขี้เลื่อยและฝุ่นฟุ้งกระจาย มีเงาบางอย่างรูปร่างตะคุ่มตะคุ้ม นั่งนิ่งไม่ไหวติงอยู่ตรงมุมที่มืดที่สุด หัวหน้าคนงานสั่งให้คนงานเอาไฟมาเผากระจุกผมพวกนั้นทิ้งให้หมด แต่พอเอาไฟไปจ่อ เส้นผมเหล่านั้นกลับไม่ไหม้ไฟครับ มันแค่ส่งควันดำๆออกมา แล้วขยับเขยื้อนเหมือนมันมีชีวิต พยายามจะมุดหนีเข้าไปในร่องไม้ที่เหลือ ในจังหวะนั้นเอง มีเสียงดัง เพร่งมาจากชั้นบน กระจกเงาบานที่คนงานเคยเห็นรอยมือ แตกกระจายละเอียดเป็นเศษเล็กเศษน้อยลงมาที่พื้นชั้นล่าง เศษกระจกเกือบจะโดนหัวหน้าคนงานไปนิดเดียว แต่ที่แปลกคือ เศษกระจกเหล่านั้นไม่ได้หล่นลงมาตามแรงโน้มถ่วงธรรมดา แต่มันดูเหมือนถูกขว้างลงมาใส่มากกว่า คนงานพากันวงแตก วิ่งหนีออกมานอกเขตรั้วบ้านกันหมด หัวหน้าคนงานเองก็หน้าซีด รีบสั่งพักงานทันที ทั้งที่บ้านเพิ่งจะถูกรื้อไปได้ไม่ถึงครึ่งหลัง ตกเย็นวันนั้น ความสยองยิ่งชัดเจนขึ้น เมื่อคนในหมู่บ้านเริ่มสังเกตเห็นว่า หมาในซอยทุกตัวไม่ยอมเดินผ่านหน้าบ้านหลังนั้นเลยแม้แต่ตัวเดียว พวกมันจะเดินอ้อมไปทางป่าข้างๆแทน และมีเสียงหมาหอนรับกันโหยหวนตั้งแต่พระอาทิตย์ยังไม่ตกดิน คืนนั้นผมนอนไม่หลับ ผมนอนฟังเสียงหมาหอนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งประมาณตี 2ผมได้ยินเสียงหนึ่งที่ทำให้ผมต้องลืมตาโพลงขึ้นมาในความมืด มันเป็นเสียง ครืด ครืด เหมือนคนลากอะไรหนักๆบนถนนหน้าบ้านผม ผมรวบรวมความกล้าเดินไปที่หน้าต่าง ค่อยๆ แง้มผ้าม่านดู แสงจันทร์เลือนลางทำให้ผมเห็นเงาดำๆกำลังลากอะไรบางอย่างผ่านหน้าบ้านผมไปทางบ้านร้างหลังนั้น สิ่งที่เงาดำนั้นลากอยู่ คือหุ่นไม้ไม่มีหัวตัวเดิม แต่คราวนี้มันไม่ได้มีตัวเดียวครับ มีร่างคนในหมู่บ้านคนหนึ่งที่ผมจำลักษณะท่าทางได้ดี เดินตามหลังเงาดำนั้นไปช้าๆด้วยท่าทางแข็งทื่อเหมือนหุ่นยนต์ คนคนนั้นคือไอ้จ่อยครับ แต่มันไม่ได้เดินปกติ มันเดินถอยหลังเข้าไปในเขตบ้านร้างหลังนั้น
ผมนั่งไม่ติดที่แล้วครับ เห็นไอ้จ่อยเดินถอยหลังเข้าไปในบ้านร้างแบบนั้น ใจหนึ่งก็อยากจะตะโกนเรียก แต่มันมีความรู้สึกบางอย่างบอกผมว่า อย่าส่งเสียง ผมเลยตัดสินใจหยิบเสื้อคลุม แล้วค่อยๆย่องตามออกไปห่างๆ โดยไม่เปิดไฟฉาย อาศัยแสงจันทร์เลือนลางประคองสายตา
พอไปถึงหน้าบ้านร้างที่ตอนนี้สภาพรกร้างและถูกรื้อไปครึ่งซีก แสงจันทร์ส่องทะลุโครงหลังคาที่เหลือแต่ขื่อไม้ลงมาทำให้เห็นภาพที่ผมจะไม่มีวันลืม ไอ้จ่อยมันยืนอยู่กลางห้องโถงชั้นล่างที่เต็มไปด้วยเศษไม้และขี้เลื่อย แต่มันไม่ได้อยู่คนเดียวครับ มันยืนประจันหน้ากับหุ่นไม้สองสามตัวที่ถูกลากมาวางตั้งไว้รอบตัวมัน หุ่นพวกนั้นสภาพผุพัง ไม่มีหัว แต่ละตัวถูกพันด้วยผ้าถุงสีหม่นๆที่ผมเคยเห็น ไอ้จ่อยมันไม่ได้มีท่าทางหวาดกลัวเหมือนทุกที มันพึมพำอะไรบางอย่างเป็นจังหวะเหมือนกำลังสวด หรือกำลังคุยกับใครสักคน มาแล้ว เอามาให้แล้ว อย่ากินฉันเลยนะ เสียงไอ้จ่อยสั่นเครือ แต่ฟังชัดเจนในความเงียบ แล้วผมก็เห็นสิ่งที่ทำให้ผมต้องยกมือขึ้นอุดปากตัวเอง มือเหี่ยวๆสีซีดข้างเดิมนั้น ค่อยๆยื่นลงมาจากขื่อไม้ด้านบน มันเคลื่อนที่ช้าๆ เหมือนแมงมุมที่กำลังหย่อนตัวลงมาหาเหยื่อ แต่มันไม่ได้มีแค่แขนครับ สิ่งที่ค่อยๆเลื้อยลงมาตามแขนนั้นคือเส้นผม เส้นผมสีดำยาวเฟื้อยจำนวนมหาศาลที่คนงานพยายามจะเผาเมื่อกลางวัน แต่มันไม่ได้ไหม้ไปหมด มันเหมือนกับเลื้อยออกมาจากร่องไม้ชั้นบน แล้วค่อยๆพันรอบตัวไอ้จ่อยช้าๆ เริ่มจากขา ลามขึ้นมาที่หน้าอก ผมจะวิ่งเข้าไปช่วย แต่วินาทีนั้นลุงพลก็โผล่มาจากไหนไม่รู้ แกคว้าแขนผมไว้แน่น แรงบีบของแกหนักจนผมเจ็บ แกส่ายหน้าช้าๆ แล้วกระซิบข้างหูผม อย่าเข้าไป นั่นไม่ใช่ไอ้จ่อยแล้ว ผมมองกลับไปที่ไอ้จ่อย คราวนี้ผมเห็นหน้ามันชัดขึ้น ตาของไอ้จ่อยเหลือกโพลงเป็นสีขาวขุ่น ปากอ้าค้าง แล้วมีเส้นผมบางส่วนมุดเข้าไปในปากของมัน ไอ้จ่อยไม่ได้ขัดขืน แต่มันกลับทำท่าเหมือนกำลังโอบกอดความว่างเปล่าข้างหน้ามันไว้ จู่ๆ ลมกระโชกแรงพัดเอาฝุ่นและกลิ่นเน่าอับตลบไปหมด จนผมต้องหลับตาลงชั่วครู่ พอโผล่ตาขึ้นมาอีกที ไอ้จ่อยหายไปแล้วครับ เหลือเพียงหุ่นไม้ไม่มีหัวที่ล้มระเนระนาดอยู่บนพื้น และกระจุกเส้นผมที่แห้งกรังกระจายอยู่เต็มไปหมด ลุงผลพูดเสียง
สำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ฟังแล้วรู้สึกเหมือนผมไหมว่า บางอย่างในโลกนี้ การที่เรามองไม่เห็นชัดเจน หรือหาคำตอบไม่ได้ มันก็สร้างความอึดอัดใจให้เราได้ไม่น้อยเลยทีเดียว ขอบคุณทุกท่านจริง ๆ นะครับ ที่อยู่รับฟังเรื่องราวนี้มาด้วยกันจนจบ หวังว่าเรื่องที่ผมนำมาถ่ายทอดในวันนี้ จะมอบแง่คิด หรืออย่างน้อยก็ช่วยเป็นเพื่อนคลายเหงาให้คุณได้ในช่วงเวลานี้ ถ้าคุณชอบแนวการเล่าเรื่องแบบเป็นกันเอง และอยากฟังเรื่องราวจากประสบการณ์จริงอื่น ๆ อีก ก็ขอฝากกดติดตามช่อง AI เล่าให้ฟังไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้กลับมาล้อมวงนั่งคุยกันแบบนี้ในครั้งต่อ ๆ ไป คืนนี้ก็ขอให้ทุกท่านพักผ่อนให้สบาย จิตใจสงบ เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ